แล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ skill อีกหนึ่ง skill ที่จะเข้า combo ที่มันยังขาดตกบกพร่องมาอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าจอมยุทธเนี่ยมันถ้าขาด skill นี้ไปมันก็อาจจะไม่เข้า combo ที่ผมเรียงมาไว้นะเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับ combo ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์และในช่วงเลเวล1ไปจนถึงเลเวล86นะครับทุกคน โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตฝากทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะถ้ากดแล้วเนี่ยผมขออนุญาตเข้าสปอนเซอร์นิดนึงเนี่ย โอเค อ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติม แพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ID ก็คือ UID ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด ONSZ นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงิน โดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็ กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ UID เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้24ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับ ทุกคนครับในเมื่อเราเก็บเลเวลมาจนถึงเลเวล80กว่าแล้วเนี่ย86นะครับ skill ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับวันนี้ผมก็เลยอาจจะมายก skill ทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูนะครับเผื่อใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับจอมยุทธนะจอมยุทธธรรมะนะครับมาเริ่มแรกที่วิชาเนี่ยวิชาที่ผมจะอัพเนี่ยนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคนแล้วก็พอมาเป็นขั้นที่1นะครับขั้นที่1เนี่ยเราจะต้องใช้ skill ตรงนี้อันนี้นะครับ2 skill นี้เป็น skill หลักนะครับก็คือ skill นี้เนี่ยจะเพิ่ม critical เยอะมากๆนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้ critical บ่อยนะครับออก critical ที่ดีเลยนะครับแล้วก็ปาราชสีห์ข้างเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้เมื่อเป็น skill ที่ แทวาแล้วนะครับถึงจะได้ปาร์ตี้นะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เนี่ยนะครับยังไม่ได้แทวามันก็จะเพิ่มให้แค่ตัวละครของเราแล้วก็จำนวนวินาทีตรงนี้เนี่ยมันก็จะน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแทวาแล้วนะครับเราก็จะได้ตามนี้เลยแล้วก็ skill ดาบนะครับ skill ดาบเนี่ยก็จะอัพชำนาญดาบเต็มนะครับผ่าสูญญากาศเต็มนะครับแล้วก็สกัดจุดหยุดนิ่งนะครับเต็มเลยนะครับสำหรับเวล86นะครับตรงนี้เนี่ยดีไหมโคตรดีนะครับสำหรับ skill นี้เดี๋ยวไปใช้ให้ดูนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับ skill ฝ่ายเนี่ยหลายๆคนอาจจะมาอัพฝ่ามือมังกรเหินกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัพนะครับผมมาอัพกระโดด2ชั้นเต็มนะครับแล้วก็พอขั้น2เนี่ยนะครับทุกคนขั้น2ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครจะอัพวิชาสิงโตคำรามเต็มก็ได้นะครับหรือจะไม่อัพเต็มก็ได้อาจจะไปเอาวิชาป้องกันตรงนี้ก็ได้หรือจะไม่อัพตรงนี้นะครับแต่ว่าเก็บ point นะเก็บ point ไว้อัพขั้น3นะครับขั้นจุติไม่ใช่ขั้น3พูดผิดขั้นจุตินะครับอ่ะอันนี้เนี่ยได้ไปแล้วนะครับสำหรับทั่วไปของขั้น2แล้วก็ skill ดาบนะครับนี่ตรงนี้เลย skill ดาบนะครับผมก็จะอัพตามนี้เลย55แล้วก็อันนี้20นะครับส่วนใครที่ยังไม่86แล้วดูว่า skill เนี่ยมันยังเข้า combo กันได้ไม่เต็มที่นะครับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะก็อัพกางเขนมาไว้สักหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ combo กันก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไปลงในส่วนของสกัดจุดหยุดนิ่งนะครับก็เลยไม่ได้อัพ skill กางเขนเข้ามาเลยนะครับแต่ว่าใครหลายๆคนก็บอกว่ามัน ก่อนที่จะมีสกัดจุดหยุดนิ่งที่เป็นแทวานะครับคือ skill เหมือนมันจะไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันไม่เข้า combo กันอ่ะก็อาจจะอัพกางเขนมาช่วยก่อนก็ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับพอเป็นคลาสจุติเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับปานต่อเนื่องเนี่ยจะไม่อัพก็ได้นะเพราะว่ามันใช้ในส่วนของการ PVP เป็นหลักอะแต่ว่าส่วนตัวผม เผลออัพไปแล้วนะครับขี้เกียจรีก็เลยไม่ได้รีทิ้งนะครับก็อัพไปแล้วก็อัพไปเลยนะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ skill นี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ป้องกันเยอะๆเนี่ยนะครับ skill นี้เนี่ยสำคัญมากนะครับมันจะเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยผมจำไม่ได้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่นะตรงนี้ เมื่ออัพเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ป้องกันเยอะๆก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับการเรียง skill เนี่ยเรียงยังไงการเรียง skill นะครับผมเรียงแบบนี้ไว้ทุกคนก็คือเรียงด้วย skill นี้อัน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 นี้แล้วก็ตามด้วย skill สกัดจุดหยุดนิ่งนะครับเป็น skill ตบท้ายนะครับซึ่งมันจะเข้า combo กันพอดิบพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่า มันจะเข้ากันแบบไหนนะครับไปลองนี่แล้วกันเดี๋ยวผมขอใช้น้ำยาตัวนี้นะครับเข้าคาม่าฟาร์มด้วยเลยแล้วกันนะ คาม่า นี่ หลายๆคนที่เล่นตามผมหรือว่าเอาวิธีที่ผมเรียง skill เนี่ยไปใช้เนี่ยนะครับก็หลายๆคนก็บอกว่า มีแค่5 skill เนี่ยมันยังต่อ combo กันได้เหมือนยังขัดๆอยู่นะครับแต่พอมาอัพเต็มตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคปั๊บเห็นไหม มันจะต่อเนื่องพอดีไว้ทุกคนคือมอนมันจะตายพอดีอะนะครับแล้วเราก็จะไปวน skill ได้พอดีนะแต่ถ้าเกิดตีบอสตีอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ นั่นแหละมีช่องโหว่ของ skill นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้กับมอนเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันไม่ติดปัญหาเรื่องการ delay ของ skill นะครับ เห็นไหมมันก็จะต่อเนื่องได้พอดิบพอดีนะครับเป็นการเข้า combo ที่ดีแต่ถ้าเกิดยังไม่ดีเนี่ยก็เอากางเขนมาใช้เพิ่มนะครับอันนี้ก็ต้องดูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยตีมอนไม่ตายภายใน 1-2 hit หรือว่า ไม่ได้ตายเลยนะครับใน one hit อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้การ cooldown ของ skill เนี่ยนะครับก็มีการหน่วง delay กันเกิดขึ้นนะครับ เพราะอย่างผมเนี่ย1-2 hit มอนตายใช่ไหมมันก็จบ skill แล้วระหว่างเดินเนี่ยเท่ากับว่า skill มันก็จะ cooldown ไปเรื่อยๆถูกปะนั่นแหละนะครับมันก็พอดิบพอดีกันนะครับประมาณนี้อันนี้คือของจอมยุทธนะทุกคนจอมยุทธสายธรรมะนะครับส่วน status เนี่ยผมอัพอะไรบ้างหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับเผื่อจะไปเล่นตามกันได้นะครับ status ผมเนี่ยนะครับผมจะลง DEX ล้วนเลยเว้ยทุกคนอันนี้เนี่ยคือจะทำให้ damage แรงมากนะครับแต่ว่าตัวละครจะเปราะบางนะเปราะบางมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ลงเล็ก ไม่ได้ลง DEX ล้วนเหมือนผมนะครับก็อาจจะแบ่งมาลง con บ้างเพื่อให้ตัวละครเรามีพลังป้องกันเยอะขึ้นนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟาร์มง่ายขึ้นแต่ส่วนตัวผมก็ลงตามนี้เลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เห็นไหมทุกคน skill มันค่อนข้างจะ combo กันได้นะครับคือมันจบบอลได้ไว skill มันก็พอดีกันนะ นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนเลเวล110นะครับเดี๋ยวมันจะมี skill เพิ่มขึ้นมาอีกก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับหรือถ้าเกิดเนี่ยสมมุติว่าใครเล่นแล้วรู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ก็เอากางเขนเข้ามาใส่ก็ได้นะครับ เอามาใส่อีกสัก skill หนึ่งนะครับมันก็จะได้ต่อ combo ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าแค่นี้มันโอเคแล้วนะครับสำหรับการฟาร์มเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ครบแล้วนะครับ วน skill ก็พอดีนะครับลงมาถึงข้างล่างปุ๊บข้างบนก็ reset พอดีนะครับแล้วก็ต่อเนื่องได้ อาจจะมีขัดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยทุกคนต้องไปลองดูนะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมแค่นี้เนี่ยโอเคแล้วนะครับสำหรับตัวจอมยุทธเนี่ยมันฟาร์มได้เรื่อยๆอ่ะ skill มันค่อนข้างแรงแล้วมันก็เล่นง่ายนะครับ ประมาณนี้ทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับสาย combo skill ก็ใช้ประมาณนี้ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยบอทมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะมันคือมันตีมอนบอลทันอยู่แล้วนะครับสำหรับ skill อ่ะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเรียง skill ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ คิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับช่วงนี้งานเยอะมากๆนะทุกคนนะโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันมาเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับไปละเจอกันทุกคน